ตัวนี้เรามาดูชุดรปภกันเนาะเป็นงานนำเข้าสำเร็จรูปนะคะ งานเขาจะมาแบบนี้เลย ตัวเสื้อเดี๋ยวปุณให้ดูเป็นตัวเสื้อก่อนเนาะ เสื้อเขาก็จะเนี่ยค่ะ อันนี้เป็นรุ่นแขนสั้นนะคะ งานจะมีทั้งแขนสั้นและแขนยาว ตำแหน่งนี้จะมีตีนเป็นตีนตุ๊กแกให้ก็คือตรงนี้จะติด arm ถ้าเป็นอย่างพวกโลโก้บริษัทส่วนใหญ่บริษัทจะให้สั่งทำ arm เย็บติดตรงกระเป๋านะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตำแหน่งติดรปภหรือว่า safety หรือว่าตัวอินทนูที่เป็นสัญลักษณ์ของ safety นะคะ มีทั้ง แขนซ้ายแขนขวาขึ้นอยู่กับลูกค้าว่าจะติดเป็นโลโก้ตัวไหนบ้างนะคะ ตัวนี้กระเป๋าหน้าอกซ้ายขวามีตีนตุ๊กแกเย็บไว้เพื่อความสะดวกในการใช้งาน นะคะสาบเสื้อกระดุม นะคะ เป็นรุ่นปกเชิ้ตนะคะ มีอินทนู เพราะว่าอย่าง arm อินทนูก็สามารถสั่งเพิ่มเติมได้นะคะ ด้านหลังก็จะมีตำแหน่งตีนตุ๊กแกให้สำหรับที่เราจะติดข้อความหรือว่าเป็นโลโก้บริษัท หรือว่าคำว่า safety รปภขึ้นอยู่กับการใช้งานของลูกค้าเลยนะคะ ตัวนี้เป็นชายเสื้อปล่อยนะคะ มีความตกแต่งด้วยความโค้งมนเพื่อความกิ๊บเก๋สวยงาม ต่อไปมาดูงานกางเกงนะคะ กางเกงเขาก็จะเป็นกระดุมหน้าซิปหน้านะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเอวสำหรับใส่เข็มขัดนะคะเขาเรียกว่าหูกางเกง กระเป๋าซ้ายขวานะคะ กางเกงเขาจะมีสม็อกข้างให้ทั้งสองด้านเลยนะคะ ตรงตำแหน่งกระเป๋าข้างนะคะ เป็นสม็อกตัวนี้จะมีความฟรียืดได้ประมาณ 2 นิ้วเลย มาดูด้านหลังนะคะ ด้านหลังกางเกงก็จะมีการเย็บหูกางเกงไว้ให้ 3 หูนะคะ ตรงนี้เพื่อความคล่องตัวหรือว่าความรัดกุมในการใส่เข็มขัดได้อย่างง่ายดายเลย กระเป๋าหลังกางเกงนะคะ มีการเย็บดีไซน์กิ๊บเก๋มากตัวนี้มีความโค้งเว้านะคะ กระเป๋าก็จะมีเย็บตีนตุ๊กแกให้นะคะ เพื่อความแบบใส่ของใส่อะไรจะได้แบบรัดกุมไม่ร่วงหล่นได้ง่ายนะคะ ตัวนี้ส่วนการเย็บเข็บตะเข็บกางเกงนะคะ ด้านหลังเขาจะเย็บเป็นตะเข็บคู่ กระเป๋าจะมีตกแต่งด้วยกระเป๋าอาร์มเข่านะคะ ประมาณนี้เลยซ้ายขวานะคะ ซ้ายขวา ตรงกระเป๋าจะมีเย็บตีนตุ๊กแกให้นะคะ ด้านซ้ายดูด้านซ้ายกันไปแล้วมาดูกระเป๋าด้านขวานะคะ เย็บเหมือนกันเลยนะคะ ส่วนปลายขากางเกงเขาจะเป็นทรงสลิมนะคะ ทรงหลวมๆงานรปภนำเข้านะคะ ชุดนี้พนักงานรักษาความปลอดภัยนะคะ ปลายขาจะมีการมีสายเชือกสำหรับหุ้มปลายขาให้นะคะ เราสามารถดึงได้เพื่อความรัดกุมนะคะ เวลาใส่รองเท้า หรือว่าจะใส่แบบปล่อยก็ได้เช่นกันนะคะทรงตัวนี้มีการเล่นตกแต่งปลายขาได้ด้วยตำแหน่งนี้เผื่อบางบริษัทนะคะจะอาจจะมีการเย็บติดแถบสะท้อนแสงเพิ่มเติมได้เช่นเดียวกัน เนื้อผ้าเขาจะเป็นงานผ้าคอมทวิลนะคะ เป็นคอมทวิลเสื้อ ความหนาบาง ไม่หนามากนะคะ เป็นความหนาทั่วไป เพราะว่างานปรพเน้นเสื้อผ้าฤดูร้อนนะคะ เพราะว่ามันจะระบายอากาศได้ดีมากๆตัวนี้จะเป็นเข็มขัดนะคะ เข็มขัดรปภหรือว่าตำรวจต่างประเทศที่ใช้กัน เส้นละ 100ถึง150 บาทขึ้นอยู่กับปริมาณการสั่งซื้อนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตะขอใช้งานง่ายค่ะ งานเขาจะเป็นแผ่นเหมือนตัวยางผสมกับตัวไฟเบอร์นะคะ ตัวนี้ทนน้ำกันน้ำค่ะ ใช้งานง่าย ตัวนี้จะเป็นหมวกค่ะ ราคาหมวกรปภ150 บาท ตัวโลโก้สามารถทำ arm เย็บเปลี่ยนเพื่อเป็นโลโก้ของบริษัทได้นะคะ